ดูทางนะ อ่า ดูทาง บางทีเราก็ต้องลองเขานะ
เอาเดินมือกอก
ไหนยายดูน้อยยังมี
มีกับมันด้วยค่ะ
มีสระว่ายน้ำด้วยค่ะ ทางนี้ค่ะมา ทางนี้ค่ะ มาค่ะ ไง โอ้โห มีอะไรมั่งอะลูก ใครพามาที่นี่อะลูก
ไหน
ตาเล่ ไม่ใช่คุณพ่อเหรอ พ่อบอยเล่นตรงไหน พ่อบอยเล่นตัวไหน ไหนพ่อบอยเล่นตัวไหน
มันได้ตัวว่า
อืม
เนี่ยเนี่ย
อ๋อพ่อเล่นตัวเนี้ย อ๋อ
เนี่ยว่า
สวัสดีค่ะ เขากี้พะยัยว่าได้กินหรอคุณ <laughs> ซื้อมาหลานกินหมดเลย
หนักของคุณเลย
อืม อืม
ไอ้แจง
ฝากยายไว้ก็ได้จ้า
ไอ้แจง
จ๋า
คุณจะไปไหนอ่ะ
อ้าว ที่ไหนอ่ะ ยายไม่เห็นเลย
คุณจะไปไหน
คุณตาไป เอาตะขาบออกหรือเปล่าหรือว่ายังไง ยายไม่เห็นเลย ที่นี่อุ่นจังเลย ทำเป็นไหมลูก โอ้โห ทำไหม ดึงสิ ดึง เอ
มันไม่ดึงเลยจะทำให้หนูหน่อย
อ เอามันไม่ดึงเลย ยายทำไม่เป็นน่ะ ไหนดูสิ
ทำได้
อันนี้นี่นั่งยาย ยายนั่งนี่ดีกว่า ฮึบ ฮึบ ทำยังไงทีนี้ <laughs> อือดึงเลยเหรอ ยายต้องวิ่งใช่ไหม อืม
โอ๊ย
อืม อร่อย
โอ๊ย
อืม ข้าวจี่ตาอร่อยมาก
ปลามันฟ้า
อืมโอ้โห
อื
ขอบคุณค่ะคุณตา
ม อร่อย
อืม
อร่อยเหมือนกัน
อร่อยเหมือนกัน อืม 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 อืม
หนึ่งสอง
ขอบคุณนะคะ เด็กๆเขาจะ ขอบคุณค่ะ เอฟ ซี ฮอลแลนด์ ขอบคุณค่ะ คุณวรรณาน่ารักแต่เช้าเลยค่ะ ขอค่ะ <laughs> ขอดาวให้หน่อยนะคะพี่พลอย พี่พลอยจ๋าขอดาวให้คุณยายหน่อยได้ไหมคะ ผู้สาวลูกติด เอฟ ซี หนองบัวลำพูค่ะ เอา ให้ยายทำให้ดูไหม
มีติดต่อคุณครู
อ่ะน้อง อือหืออ๋อดึงอย่างนั้นเหรอ
เนี่ย
อ๋อ อ๋อ
นอนเลยนอนเลยคุณหมอทำให้
นอนแล้วทำยัง <laughs> คุณหมอจะทำอะไร
หมอเอ เดี๋ยวน้องมา
คุณแม่คุณหมอ <laughs> คุณหมอจะถอนฟันเหรอคะ
ไม่
ทำอะไรคะ
มาแย่น้องมา
หรอ
แย่น้องมาแม่แม่แม่อยู่อยู่ท้องเล่นแบบแต่
อ๋อ
อยากกินนะอยากกินนะอยู่อยู่เตียงปวดท้องเลยอยากกินนะ
บางทีมันออกออกลูกพี่น้อง
อยากกินนะ ไม่อยากกินนะอยากกินนะ
นี่
ไม่กินนะไม่ต้องกินนะ
นี่นี่ นี่นี่นี่คอยนั่งนี่
เดี๋ยวเราผักไว้
โอเคโอเค
มาเลยค่ะ
มาเลยค่ะ
เรามีลูกไหม
อ๋อมีลูกไหม
ไม่มีลูกแล้วอ่ะ โอ้โหบีบี
โอ้ ลูกผู้หญิงผู้ชายดูสิ อืมโอ้
มาต่อแถวที่ยายแตน
เอาต่อแถวเหรอโอเค อ่ะเดี๋ยวต่อแถวให้พี่พลอยออกคอด
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โอเคโอเค
น้อง
ทำให้หมอจะทำให้เหรอเอามามา
เขาจะมี
มามามาหมอมา หมอเอ้ยหมอหมอมาเออพร้อมที่จะคลอดแล้วหมอมาหมอ หมอข้ากินเขากี้อยู่ นะ เออนะหมอมาหมอ หมอเอ้ย ปวดท้องมากเลย หมอ หมอหมอขา หมอขาหมอเพชรหมอเพชร
เรียน จ๊ะ
ช่วยยายหน่อย
อ่ะลูกบีบี
บีบีเหรอ
อ่ะบีค่ะ
ค่ะโอ
อ่ะตื้อไหน้กันไหม
จ้าจะได้ ไหนยังหัวหมองออกลูกเบบีเอาต่อคิว
เนี่ย
อ่ะ
คุณหมอคะ
อู้ ขา
พี่ว่าเป็นไหมนี่
อืม
เป็นไม่ได้
แม่นงั้นนิ้วลาดยาวนครสวรรค์ใช่ค่ะ นครสวรรค์สองวันเลย
ขอจะถอดรองเท้าด้วยไหม
อ่ะถอดรองเท้าทำไมคะคุณหมอโอ้คนไข้คนไข้ถอดรองเท้าทำไมคะ
คอยหนาว
อ๋อ ฮึดอ่ะทีนี้ทำหน่อยเพชร เอาคลอดเลย
ดูบีบี
ผู้หญิงผู้ชายคะโอ้เอาลูกให้ลูกให้
มีต้นไม้ อุ้มหนูหน่อยยายแตนพ่อ
กิน อืม
อุ้มแม่หน่อยแม่นะ มันอยู่คือไม่ได้นะ
เอาจินตนาการได้ดีได้พี่น้องเออเออ
คุณเดินเข้ามา
เออเออลุกขึ้นนะคะแม่ไม่เป็นพ่อเป็นแม่กันได้ป่ะนี่
แม่แม่ เป็นเป็นลูกพ่อ มา
โอเค อ่ะทีนี้พ่อขึ้นเหรอแม่เอารองเท้าใส่ รองเท้าใส่พ่อทำไมคะ
ไปที่อยากให้แม่จะ
อ๋อ ทุบลูกออกเหรอ อุ้ยแม่พ่อเจ็บไหมแม่พ่อเจ็บ
ไม่เจ็บ
เออสลับกันเป็นพ่อเป็นแม่กัน อ๋อเอายาให้กินด้วยนะอ๋อลูก
อันนี้เป็นแม่อันนี้เป็นพ่อ
เอาเหรอที่นี่สลับกันอ๋อ โอ้โอ้ย
บีบี
เออเบบีเออเบบีกลับนะแม่อ๋อ
แม่หนูนี่
โอ้ยข่อยน้ำบทันพี่น้อง อ๋อ
อ๋อลูกท้องหน่อย
เออคุณแม่จะเอาเอาทีนี้สลับกันอ่ะคนที่นอนอยู่คือใคร
ไม่อยากไปอาอาเอ้ยไปอ่ะ
โอ้ ยทาเจ็บท้องไปโอ้ย
เอามานี่
เอามานี่อันนี้เอาคุณหมอพ่อทำออกสิอ่ะปึ๊บเอาลูกให้เบบี้ให้แม่
บีบี
โอ้ผู้หญิงผู้ชายคะ
อะไรอะไรอ่ะ
ไหนมานะ
บ๊ายบาย ถอดไปคอหน่อยอ่ะ
เฮ้ย ทำตาตายวะ โอ้ย โอ้ยเออ ลูกคลอดละ
ไม่อร่อย
ไม่อร่อยเหรอทำไมอะลูก
มันไม่อร่อยมันเป็นขนม
เอาทิ้งเลยเหรอ เดี๋ยวสงสารคุณตาไม่ทิ้งนะไม่ทิ้งของคุณตานะลูกไม่ทิ้งของคุณตานะสงสารคุณตาเอามาให้อ่ะ คุณตาอุตส่าห์เอามาให้
คือไม่เชื่อ
ไม่กินหนูก็ต้องไปทิ้งข้างนอก หนูมาวางเนี่ยห้ามทิ้งตรงนี้นะห้ามทิ้งตรงนี้นะคะไปทิ้งข้างนอกเลยลุกขึ้นเลยค่ะลุกขึ้นมาเอาไปเอาไปทิ้งข้างนอกทางนี้ ทิ้งข้างนอกบนต้นเอาต้นไม้เลยนะ อืม ตรงต้นไม้เลยค่ะ ข้างหน้าค่ะข้างหน้าค่ะ ข้างหน้าอ่าทิ้งเข้าไปโอเค เดี๋ยวเออเดี๋ยวแม่บ้านเขามาเก็บ
ว้าไม่ดีดีดี
<laughs> มีลูกเองแล้วมัน
เป็นเรื่องเหรอ
อืม
คุณหมอ
คุณหมอเอิญคุณหมอ คุณหมอคะเดี๋ยว
เออ
นู่นตามมาแล้วมัน ตาเปิดบ้านแล้วมัน โอ้ย เปิดกันบ๊ายบาย ตาบ๊ายบายแล้ว
อาจจะมือก็จะไหน
อืม
ตา
อืมตา
มีคุณว่ามันไปเลยจะไปหยุด
อืมอืม อืม
คุณหมอคะ
<laughs>
หนูพาไปไหน
หนูนอนไม่ค่อยจะหลับ
ตาชายกับ
<laughs> กระสายกระสับนอนไม่หลับมาหลายคืน
ปวดท้อง
<laughs> อ๋อปวดท้องเหรอ
แกปวดท้อง พี่แกหนูอยากเล่นน้ำได้ไหม
ไม่ได้ค่ะมันหนาว ตอนนี้เล่นไม่ได้
เอาพี่มันนานเหรอ
จ้า
เอา ก็ต้องไป เจ็บ เจ็บเอาเจ็บเจ็บเจ็บ เออ ใคร เออคุณหมอ คุณหมออย่าแก
<laughs> จ้า
ใครปวดท้อ ง
ใครปวดท้องทำยังไงดี
ให้ใจมานี่ก่อ
ให้ให้ยายไปเรียกหมอก่อนนะ
น
เดี๋ยวขับรถไปก่อนนะขับรถไปเรียกก่อนนะวิโบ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 คุณหมอเพชร มีคนปวดท้องค่ะ ช่วยหน่อยค่ะช่วยหน่อยคุณหมอ
ปวดท้อง
วัดไข้ดูซิมีไข้ไหมวัดไข้ก่อนอ๋อ ไม่มีค่ะ
เองกัน
มีไหมลูกมีไหม
ไม่มี
ไม่มี
ดีครับ
อืมอืมโอ้ยเบบี้ออกเหรอ
ลูกบี
อ๋อ
อยากให้เป็นคุณหมอคะ
คุณ
น้องหมอใครกันอ่ะ
<laughs> คุณหมอคะอ่าวัดไข้ก่อนวัดไข้หน่อยวัดไข้หน่อยวัดไข้หน่อยค่ะ
ดี
คุณหมอพลอยวัดไข้ก่อน
มันใช่ใช่ใบนี่เลย
ไม่สบายหรือเปล่าวัดไข้ก่อน
มันร้อนเลย
วัดไข้หน่อยค่ะ ปั๊มหัวใจได้ไหมคุณหมอ อืม เออ <laughs> หอมพอ
เดี๋ยว
จ๋า
พอไม่ออกไปกันนะ
ค่ะ
ดูบีบี
อืมอุ้ย อุ้ยลูกเบบีน่ารักมากเลยลูกน่ารักจังเลย
ถ้าหัวรู้ดีลูก
เนื้อความมาจำหัวดูโอ้ยน่ารักมาก <laughs> หนูอยากได้ไหม
อยากได้
หนูเรียกน้องมาเลย
น้อง
น้องกลับมาหาพี่พลอยพี่พลอยหน่อย
คอยอยากได้
อืมน้องมาหาพี่พลอยหน่อยน้องเพชรหน่อย
ทำไมน้องไม่มีดูดิน้องไม่มีน้องไม่ไปไหนเลย
อืม เหรอน้องไม่ไปไหนเลยเหรอลูก โอ้ยหยัด <laughs> ใหญ่
แต่มันขึ้นไม่ได้
เออ
แต่มันขึ้นไม่ได้หรอก
เออมันขึ้นไม่ได้มันสูงมันไม่ใช่ของเด็กไง
ไม่ แต่คุณอ้วนด้วยนะ
อืม
อย่าพอขึ้นเรื่องนี้ไง
โอ้พลอยพลอยขึ้นได้เหรอ
ขึ้นได้
ว้าวแล้วแล้วพี่พลอยทำไมขึ้นได้ล่ะลูกแล้วทำไมหนูขึ้นไม่ได้ล่ะลูก
ก่อน
ตื่นเช้าเลยค่ะวันนี้ หมอหมอแอบหอมแก้มคนป่วยใช่ค่ะ
แต่มาได้กบมา
จ๋า ทำอะไรคะ
อย่าอย่าอย่าหนอมาเข้าแต่แต่มันกดไม่ได้เป็นอ่ะ
เหรอ
แต่คนกดไม่ได้เป็น
เออยายกดไม่ได้เหมือนกัน
กดไม่ได้เหมือนกัน
ค่ะยายก็กดไม่ได้ยายทำไม่เป็นค่ะ
พี่เดี๋ยวพี่กดให้
อืมไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวมันไปไกลๆเลยยายกลัวมากลับมากลับมา
ไม่ไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องไปเล่น ยายกลัว
ไม่อยู่นี่
เอามามาใส่รองเท้าออกไปข้างนอกกันตาเรียกแล้วนู่น ไปไปร้องเพลงตรงนั้นกันเนาะ มา
ไม่ได้หนู
อันนี้อันนี้ยาคุณตาไปเก็บไว้ลูกเอาไปเก็บไว้เอาเก็บไว้นะคะ อืมมา
ลงแล้วค่ะ
ค่ะ
อาจารย์นะอาจารย์อาจารย์แบบนี้ไม่ทำเลย
อืม
ทำไมถึงเออทำสีดำ
อืมอืมโอ้โอ้โอ้ฉีดน้ำหอมโอ้โหโอ้โห โอ้โหฉีดโอ้ ฉีดหน้าผากโอ้ฉีดแขนโอ้โอ้โอ้ทาทาเลยทาสุดเลย
ก่อนที่ไปกัน
โอ้ทาสุดป้อม พี่พลอยโอ้โหโอ้โหทาทุกที่เลย เอาธันดาสาวสกลนครสวัสดีค่ะ
ทำไม
มาทำอะไรอยู่ที่ไหนเป็นสาวเซเว่นแล้วเหรอตอนนี้ป้า ป้าเป็นสาวเซเว่นแล้วเหรอ ถึงใส่เสื้อเซเว่น
พี่แตน
จ๋า
พี่แตนว่าออกกำลังกายได้ไหมพี่แตนพี่แตนมาตรงนี้เราไปนั่งแล้วเดี๋ยวมนหัวแตกตรงนี้เลย
ฮะ อ่า
คุยไม่ได้เลยนะ
เหรอ
ค่ะไป ไป
ไปไหน
อย่าแม่ไปออกกำลังกาย
ไปไปไปใส่รองเท้ากันแล้วยายพาไป เอารองเท้ามาใส่แล้วเราออกไปได้แล้ว เอาค่ะผิดข้างค่ะผิดข้างผิดข้างอีกแล้วพี่น้องเพชรผิดค่ะเออถอดใหม่ถอดใหม่ใช่ เนี่ยน้องเพชรต้องจำไว้เนี่ยเนี่ยเนี่ยข้างนี้คือข้างซ้ายเนี่ย ข้างขวาเนี่ยข้างขวา เออซ้ายยายนะ <laughs> เออถูกต้องค่ะลูก
แม่จัน
จ๋า
ที่ข้างที่เข่าลงไปแล้ว
อ๋ออ๋อทำไมมันหมุนอย่างนั้นล่ะลูก โอเคพี่พลอยทำซิอ่ะน้องเพชรเสร็จแล้วนะรอเพชรรอก่อนลูกรอพี่พลอยด้วย น้องเพชรรอก่อน ข้างนี้ลูก ไม่รอกันไม่ได้นะเดี๋ยวข้างนี้ลูกข้างนี้ ค่ะ เสียงอะไรอ่ะ น้องเพชรน้องเพชรเสียงอะไร เสียงเสียงตะขาบร้องเปล่า
ไม่
เนาะ
มันขับตรงไม่ตรงอ่ะ
เอาแล้วเสียงอะไรอ่ะ
เสียงพัดลม
สาวซีเจค่ะแม่อ๋อ สาวซีเจบ่ เออสาวซีเจอยู่
พี่เตรียมพัดลม
อืมพัดลม
เตรียมลูกอม
เอานิ้วก้อยไปไหนอ่ะอ่าลงไปเอานิ้วโป้ง <laughs> โอ้ยใส่ยากจัง
นี่จัง
นิ้วนิ้วกลางจังเลยอ่ะ ทำไมใส่ยากจังเดี๋ยวยายดูก่อน เอาก็เอาส้นนองทับไว้เนาะโอ้เอาลงไป อืม โอเคไป ไปเอาเอาข้าวจี่ด้วยข้าวจี่ด้วยเอาข้าวจี่มาด้วยนะ ของหนูอยู่นี่ นี่ของหนูอยู่นี่
เขาจะไปไหนอ่ะ
นะนี่ยังได้แต่อยู่ในกระเป๋านี่ นี่ <laughs> ไป ไปกันนะ อึ๊บ ไปกันแล้วไปเล่รออยู่ อ๋อมานี่เห็นบ้านเราเลยเนี่ย